ดีครับทุกท่านครับบุญรักษ์ของมิงนะครับตั๊กแตนและไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับผม วันนี้อยู่ตลาดเคหะนะครับ พี่น้องครับยังมีเวลานะครับไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับ วันนี้มีอะไรมาบ้างดูนะครับ อันนี้จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ อันนี้จะเป็นแขกนวล อันนี้จะเป็นแขกดำอันนี้ดำเนิน พิเศษสดๆวันนี้สิบบาททุกต้น ตรงนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวนะครับสิบห้าบาท ผักสวนครัวนะครับ พริกโหระพา ผลผลิตในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือน ดินปลูกนะครับมูลวัวยี่สิบบาทครับผม เชิญนะครับ แล้วก็มีพี่น้องพวกเรามากันเต็มเลยวันนี้ แล้วก็มีของดีจากมหาสารคาม ดูไม่รู้ล้มว่านสิบทิศ ว่านสิบทิศเนาะ เออวันนี้ดูไม่มีแล้ว
ง่าย
อ๋อนี่ดูแล้วอ๋อมีดูด้วย ผมไปเพาะแล้วนะครับนี่เริ่มงามแล้ว นี่ท่านสทเนาะสทตำบลยังก่อนเทศบาลยังก่อน
โพนทอง
เออเทศบาลตำบลโพนทองมาจากสารคามบ้านเกิดผมเนี่ยผมเกิดอยู่ว่าปี เออ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับมีหลากหลายเลยคลิปนี้คงจะ ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ